สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดทางค่าย iQIYI ก็ได้ on air ซีรีส์เรื่องใหม่ร่องรอยในทรงจำให้แฟนๆซีรีส์จีนได้รับชมกันแล้ว โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างพระเอกหนุ่มหล่อเฉิงเหล่ยจากซีรีส์เหนือสมรภูมิและก็นางเอกสาวหลินหยุนจากซีรีส์สัปยุทธทะลุฟ้า แฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบผลงานของพระนางคู่นี้ก็ไปติดตามรับชมกันได้แล้ววันนี้บนช่อง iQIYI ซีรีส์ร่องรอยในทรงจำหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Footprints ก็ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อสูจี้ของนักเขียนหลิงซี โดยซีรีส์ก็จะเป็นแนวย้อนยุคโรแมนติกดราม่านำแสดงโดยเฉิงเหล่ยมารับบทเป็นเฉิงอ้าวทนายหนุ่มฝีปากกล้าและก็แบ็คดี ส่วนหลินหยุนก็จะมารับบทเป็นหลินซือหยุนหมอสาวที่เพิ่งเดินทางกลับจากประเทศเยอรมัน ส่วนผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณจางซื่อหลิน ซึ่งตัวคุณจางซื่อหลินเขาก็จะมีผลงานซีรีส์เด่นๆเช่นเพียงรักแรกพบในปี 2013 เพื่อนที่รักในปี 2019 และราชินีนักเจรจาของผมในปี 2021 เป็นต้น ซีรีส์ร่องรอยในทรงจำก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 30 ตอนจบ และล่าสุดก็อัปโหลดให้ดูกันแล้วจำนวน 6 ตอนในแบบ VIP แฟนๆซีรีส์จีนที่สนใจก็เข้าไปรับชมกันได้แล้ววันนี้บนช่อง iQIYI สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ร่องรอยในทรงจำก็จะกล่าวถึงเรื่องราวของบ้านหลังหนึ่งที่ผ่านยุคผ่านสมัยกับคน3รุ่นในช่วงยุคสาธารณรัฐจนกระทั่งถึงเหตุการณ์การต่อต้านการลุกรานจากกองทัพญี่ปุ่น เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในปี 1936 ที่เซี่ยงไฮ้หลินซื่อหยุนรับบทโดยหลินหยุนคุณหมอผู้ซึ่งกลับจากประเทศเยอรมันเพราะว่าพ่อของเธอนั้นได้เสียชีวิตแต่ว่าเมื่อกลับมาก็เกิดความวุ่นวายเพราะว่าครอบครัวสกุลหลินนั้นมีหนี้สินล้นพ้นตัวบ้านของเธอก็กำลังจะถูกยึดโดยเจ้าหนี้สกุลเฉิง หลินจิ่งฮั่นพี่ชายของเธอก็ยังเป็นหนี้ก้อนโตจากการบริหารที่ผิดพลาดและเจ้าหนี้ก็คือบอสเจิ้งหัวหน้าของแก๊งอิทธิพลในเซี่ยงไฮ้ แต่แล้วเธอก็ได้พบกับเฉิงอ้าวรับบทโดยเฉิงเหล่ยทนายหนุ่มฝีปากกล้าทั้งยังมากอิทธิพลเขาเข้ามาหาเธอที่บ้านเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือแต่พอพบหน้ากันก็ถูกนางเอกเข้าใจผิดแล้วก็ไล่ออกไปคิดว่าเขาจะมายึดบ้านของเธอแต่ดูเหมือนว่าเฉิงอ้าวนั้นกลับชมชอบหลินซื่อหยุนและก็ยังทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้เธอด้วย ตัวเฉิงอ้าวก็เริ่มเดินหน้าจีบหลินซื่อหยุนอย่างออกนอกหน้าเขาก็เริ่มเปิดโปงคู่หมั้นของเธอที่มีพฤติกรรมนอกใจซึ่งแม้ว่าเฉียวซื่อจิ้นคู่หมั้นของเธอจะพยายามหว่านล้อมด้วยการเอาผลประโยชน์หลังแต่งงานมาล่อใจแต่ว่าที่สุดแล้วหลินซื่อหยุนก็ไม่สนใจแล้วก็บอกเลิกกับเขาปัญหาของนางเอกก็ยังไม่จบเมื่อมีการเปิดพินัยกรรมปรากฏว่าพ่อของเธอกลับยกสมบัติให้กับหลินจิ่งฮั่นพี่ชายที่ไม่เอาไหนของเธอทั้งหมดซึ่งหลินจือซื่อหยุนก็ไม่คิดว่า เรื่องนี้จะเป็นความจริงจึงดำเนินการฟ้องร้องหลินจิ่งฮั่นซึ่งระหว่างนั้นเองแม่ของเธอก็ล้มป่วยลงหลินซื่อหยุนก็รู้สึกเสียใจคิดว่านี่อาจเป็นเรื่องที่เธอฟ้องพี่ชายทำให้แม่เสียใจจนล้มป่วยส่วนหลินจิ่งฮั่นนั้นก็เข้ามากดดันให้เธอยอมถอนฟ้องแต่แล้วพระเอกก็ออกโรงเฉิงอ้าวก็ออกมาเปิดโปงความจริงเกี่ยวกับพินัยกรรมหลินจิ่งฮั่นที่กำลังจนมุมก็มีแต่คอตกและคงจะต้องเข้าคุกแต่ว่าตัวเฉิงอ้าวเองกลับเสนอทางรอดให้กับเขาเงื่อนไขนั้นคืออะไรกันแน่เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ไปรอติดตามรับชมกันต่อได้ในซีรีส์ ร่องรอยในทรงจำออนแอร์แล้ววันนี้บนช่องiQIYI โอเคครับวันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ ร่องรอยในทรงจำหรือ Footprints พร้อมกับเรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อนท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็ติดตามช่องหมีกาเมะกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ